สวัสดีค่ะ แอริกานะคะ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาเปลี่ยนสีผมกันอีกแล้วค่ะ อยากจะเปลี่ยนให้เป็นโทนร้อนนะคะ แล้วก็เติมโคนที่มันเริ่มงอกออกมา แล้วก็ปลายตอนนี้คือเยินมาก เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าสีผมใหม่จะสวยจะปังแค่ไหน
ก็เจนนะคะวันนี้ก็มาเปลี่ยนสีผมอีกเช่นกันนะคะ คราวนี้ก็จะเปลี่ยนคนละแบบกับแอริกะเลยนะคะ ก็จะเป็นเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ทำทรีทเมนต์เพิ่มขึ้นให้ผมดูแบบสุขภาพดีเป็นสาว Asian ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะออกมาเป็นอย่างไร เย้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสองคนก็นี่คือลุคใหม่ของเรานะคะ ของเจนก็จะเป็นแบบกลับสู่ธรรมชาตินะคะ สีเข้มๆนะคะเป็นสาว eco เป็นฟ่านปิงปิงนะคะ
ฟาดปิงปิง
ตอนนี้เป็นไอดอลอยู่ <laughs> แล้วก็ จริงๆแล้วถ้าแบบเจอกับแสงแดดจะมีความหม่นเทาน้ำเงินเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปอัปเดตในอินสตาแกรมให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ น้องแอร์ผมเป็นไง
ของแอร์นะคะ ตอนนี้ก็มีสีสันเพิ่มขึ้น แล้วก็ข้างหน้านี้ออกจะแบบเข้มขึ้นนิดนึงแต่นี่ในความ
ข้างหลังเยอะ ตรงนี้ดำเพราะว่าเผื่อแบบรัดผมไปงานที่แบบว่ามีสุภาพเรียบร้อยได้
ใช่ ใช่แล้วทรงนี้คือดีตรงที่ว่าเราอ่ะโคนผมเป็นสีดำก็ไม่ต้องแบบมาคอยเติมโคนก็ปล่อยให้มันยาวได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แบบนี้ตลอดนะ เพราะว่าพอมัน fade เนี่ยมันจะกลายเป็นสีพีชเบลเบลอันนี้จะเป็นฟ้านปิงปิงนะคะ ของเราก็จะเป็นคอนเซ็ปต์แบบ เกาหลีเกิร์ลกรุ๊ปอย่างนี้
อ่าฮะใช่
เรียบร้อยยังไงตามดูอัปเดตสีพีชกันได้
โอเค
ตอนที่มัน fade แล้ว
ได้ค่ะ เย่
เย่
บ๊ายบายขอบคุณ phoenix นะคะ
ขอบคุณค่ะ